สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็วันนี้จะพูดถึงว่า วิธีการที่สายฟรีจะได้ไอเซนซาสึเกะนะครับ ในแบบราคาที่ประหยัดนะครับ แต่ใช้เวลานานหน่อยนะครับในการได้มันเนี่ยของที่จะแนะนำตอนเนี้ยใช้เวลานานหน่อย แต่ว่า มันจะมีส่วนลดที่เยอะในขณะ ที่สามารถ เอาไปใช้ ใช้แลก UR ไม่ใช่ใช้แลก UR ดิใช้ไปสุ่ม UR ได้ตัวหนึ่งเลยนะครับ2ดาวเพิ่มงบอีกนิดหน่อยก็ได้อาวุธมาด้วยนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับไอเซนซาสึเกะ เราก็จะได้ก็ต่อเมื่อเรา VIP 12 นี่ใช่ไหมVIP 12 เราถึงจะได้นะครับ เติม13,000 13,000ครับ ถ้าจำไม่ผิดก็13,000กว่าๆนะครับ ซึ่งวิธีการที่สายฟรีจะได้นะครับ ก็คือการเข้ามาที่หน่วยนะครับ ก็สายฟรีก็จะสุ่มได้เต็มที่ก็วันละ 5 ครั้งนะครับนี่ มาตรงนี้รางวัลหน่วยนี่ ก็มันจะมีสุ่มฟรีนะครับ5 ชิ้นเอ้ย5รอบ แล้วก็จะรีได้ ฟรีวันละ 4 ครั้งนะครับ บางคนเริ่มแรกก็ 3 ครั้งนะครับ อันนี้ของผมมันเพิ่มเวลมาอีกเวลหนึ่งไงมันเลยรีฟรีได้ 4 ครั้ง นี่คือการสุ่มแบบ ฟรีแบบไม่ต้องเก็บเอ้ยไม่ใช่เสียเพชร reset นะครับ ก็ได้ผมถ้าสุ่มไปประมาณเนี้ยยังไม่ใช่ reset นะ ก็เราจะมาลองกันดูนะครับว่า เราจะใช้กี่เพชรนะครับในการรี ให้มันได้ 5 ชิ้นต่อวันสะสม 5 ชิ้นต่อวันนะครับ มาลองดู เมื่อกี้เรามีเพชรอยู่ประมาณ 26,050 แล้วกัน26,050 นะครับ ติด ไม่ติดก็เปลี่ยน ทำอันเดิมซ้ำๆแล้วเราท้อครับ <laughs> เปลี่ยน ติดแล้วหนึ่ง ไม่ติด อันนี้ร้อนเลยเนี่ย โอ้โห เพิ่มมาอันเดียว เพิ่มมา3ไม่เพิ่มเลย เพิ่มมา2เพิ่มมาอีกหนึ่ง โอ้ยโห เหลืออีก2ช่องอีก2ช่อง เราใช้แบบถูกหรือเราจะแพง เรามาดูกันดีกว่า โอ้ย นิดเดียว ก็ตอนนี้คือเราใช้เกือบจะถึงพันแล้วนะใช้ไป1,000เพชรแล้วตอนนี้ โอ้โห1,000เพชรเราไม่อยู่ครับ ตีเป็นเลขกลมๆเลยนะ เมื่อกี้ประมาณ26,000 26,000 นะ ก็ หายไปประมาณ 1,100 นะครับ รับตรงนี้ ได้วันละ 5 ชิ้นสูงสุด ก็เท่าที่ผมเคยสุ่มมานะครับ มันก็จะ ตกประมาณตัวละ 1,200 นะครับ อันนี้คือดวงดีไง ดวงดีได้ อันนี้คือดวงดีได้มาในราคา 1,100 บางทีก็ส่วนใหญ่ต่างต่ำก็ 1,200 แต่กลางๆก็อยู่ที่ 1,500 นะครับ 1,500 หยก ก็ถ้ามากสุดที่ผมเคยสุ่มได้นะ เมื่อวานผมสุ่มได้แบบ 2,000 เพชร 2,000 กว่าหยกอะแบบโอ้โหโคตรเกลือ ก็คือการสุ่มอย่างนี้มันต้องใช้150 ชิ้นส่วน ก็คือเราต้องได้วันละ 5 เศษใช่ไหม เราก็ต้องใช้ 30 วันในการได้ใช่ไหมครับ30 วันก็คือ 1 เดือน ก็คือเรามาคำนวณกันมา ว่าใช้เพชรเท่าไหร่ ก็ประมาณตีสักกลางๆนะครับ ค่ากลางคือ 1,500 หยกคูณ 30 ก็จะใช้ 45,000 นะครับ นี่คือค่ากลางเลยนะ 45,000 หยกในการได้ แล้วเรามาดูครับวิธีที่ทำให้มันได้ถูกลงนะครับ แต่ใช้เวลาเยอะขึ้นหน่อย อาจจะหลายวันเลยครับ ก็คือ การสุ่มในช่วงที่มันมีตู้กิจกรรมกาชา limited ครับ เพราะว่าอะไรการสุ่มกาชาตู้ limited ถ้ามันมาปุ๊บ มันจะมาพร้อมกับการใช้หยกคืนนะครับใช้หยกแล้วก็คืนหยก นี่ไง ผมใช้คืนใช้อีก 1,000 เห็นไหม ได้คืนมาอีก 600เห็นไหมก็เท่ากับเมื่อกี้เหมือนใช้ไปแค่ 500 หยกเองเห็นไหมสุ่มพันกว่า นะ ก็เราจะมาคำนวณกันดูนะครับ ก็อันเมื่อกี้ 45,000 ใช่ไหม ในการ 30 วันติดต่อกันเลยนะแบบไม่รู้ไม่สนเลยว่า กิจกรรมมันจะมาไหมอะไรเงี้ย ก็ถ้าเป็นของที่มันมีกิจกรรมนะ มันก็จะ ราคา 45,000 แต่มัน 45,000 เหมือนกันแหละครับแต่มันใช้เวลานานกว่า แล้วก็มันตกคืนถ้า3 วันใช่ไหม3 วัน 1,500 คูณ 3 เท่ากับ 4,500 หยกนี่คือใน 3 วันเราใช้ 4,500 หยก ซึ่ง 4,500 หยกเราจะได้เพชรคืนอยู่ที่ 2 ถึง 2,000 ไหมอ๋อ 1,200 1,200 หยกนะครับก็ตก ใช้ประมาณ 15 เศษใช่ไหม5 3 15 15 เศษก็ ตก 33,000 นะครับก็ซึ่งเราต้องทำอย่างนี้เพื่อให้ได้ตัวมันก็คือ 10 ครั้งนะครับแล้วก็คูณ 10 เข้าไป มันก็จะถูกกว่าเมื่อกี้อยู่นะครับ ก็นี่คือ 33,000 ซึ่งเมื่อกี้คือ 45,000 อันนี้คือค่ากลางของมันนะที่ผมคิดไว้ ก็ลบไป 33,000 ส่วนต่างมันจะอยู่ที่ 12,000 นะครับ ซึ่ง 12,000 หยกเนี่ย มันสามารถเอาไปสุ่มตู้ UR ได้ 1 ตัวแล้วนะครับ ซึ่งตู้ UR ระดับ 2 ดาวเนี่ย บางทีมีไว้แค่ 8,400 หยกก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าไปสุ่มตู้วุฒเราก็มีประมาณ 14,400 ก็ได้อาวุธบวก UR 2 ดาวแล้วเศษเหลืออีกนิดหน่อยด้วยนะครับก็คือบวกเพิ่มอีกแค่ 2,400 เอง แต่ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็คือใช้เวลา เยอะก็คือบวกไป 10 ครั้งก็ต้องผ่านตู้ UR อย่างเงี้ย 10 ครั้ง ซึ่งนานไหมนานนะครับ ถ้าที่ผมคำนวณคิดไว้นะ มันนู่นนะถึงวันที่ 142อะครับ 142 ของเซิร์ฟนะ ประมาณ 142 บวกบวกประมาณนั้นแหละ 112 เซิร์ฟที่เราเปิดมา ถ้าเราทำตั้งแต่เริ่มนะถึงวันที่ 142 ใช้ 142 วันก็ซึ่งประมาณ 4 เดือนกว่าๆเกือบ 5 เดือนนะครับ นี่คือ วิธีของสายฟรีที่จะได้หยกแล้วก็ได้ตังค์เหลือๆเอาไปทำอย่างอื่นด้วยเพราะมันราคาถูกลงใช่ไหมเอาไปสุ่มบวกอีกนิดหน่อยก็ได้อาวุธได้ตัวราคา UR 2 ดาวด้วย นะครับสำหรับสายฟรีเราจะได้ไม่ต้องสุ่มทุกวันทุกวันเพราะว่าบางที วันหนึ่งเราหาหยกได้น้อยใช่ไหมบางทีก็หาไม่ถึงพันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเอามาสุ่มทีละแบบ เป็นพัน 1,500บางทีโชคร้ายก็ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยดวงดีหน่อยก็พันกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่บางวันเราหาได้ไม่ถึงพันหยกอะไรอย่างเงี้ย เอามาใช้หยกเราก็ไม่เพิ่มไม่อะไรสักทีใช่ไหมสายฟรี มันก็จะรู้สึกแบบเอ้ยตัวอื่นเราก็จะไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทำอย่างนี้ถ้าเราคิดจะเล่นแบบเราเล่นได้นานแบบเราเล่นยาวนะไม่ใช่แบบเล่นประมาณเดือน2เดือนแล้วเลิก ทำแบบปกติได้เลยครับแบบ เปิดเซิร์ฟมาสุ่มมาทุกวันเลยครับไม่ต้องสนว่ากิจกรรมใช้หยกจะมาไหม อันนั้นอ่ะเดือนเดียวก็ได้แล้ว แต่นี่ใช้ประมาณ4เดือนกว่าๆเกือบ5เดือนนะครับแต่เราจะมีเพชรเหลือๆเอาไปสุ่มตัวละคร UR แวะข้างทางอะไรเงี้ยที่มันมาอะไรเงี้ย ได้สุ่มได้สุ่มตู้ก็จะคุ้มหน่อยก็จะได้อาวุธมาด้วยอะไรเงี้ยครับ นี่เป็นแนวทางสำหรับสายฟรีที่แบบคนที่คิดกะจะเล่นยาวนะครับไม่ได้แบบ เล่นไปสักพักเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็ขายรหัสทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงคนเล่นยาวแล้วเบื่อถ้ามีไอเซนก็ขายรหัสทิ้งก็ โอเคนะครับถ้ามีไอเซนนะอย่างน้อยไอเซนมันก็เท่ <laughs> มีความเท่อย่างน้อยคือเท่เลยคือแบบไม่ต้องเติมเยอะก็เท่อะไม่ต้องเติมถึง 12 ก็มีอะไรอย่างเงี้ยเอามาเท่ๆโก้ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ มันเก่งไหมตัวมันเก่งนะแต่แบบ มันหาได้ยากแพงไงซึ่งผมชอบไหมผมชอบมันชิบหายมันเท่มากมันเท่ชิบหายเลยผมชอบนะไอเซนนะเท่ชิบหายตอนแม่งเสยผมเนี่ย แต่อันเนี้ยมัน เป็นเซตไม่ใช่เซตดิเป็นตัวของครบรอบ1ปีของเซิร์ฟนอกเนาะ ตอนมันใส่ผมแล้วมันมี skin ไงเดี๋ยวมันจะมี skin มาที่เป็นไอ้ skin ที่มันอยู่มูเอกูมันโดนะโอ้ผมอย่างเท่เลยผมชอบอันนั้นแหละผมรอมาอยู่ ก็ผมพยายามเก็บตัวให้ทัน ก็บางทีก็อาจจะไม่ถึง4เดือนนะครับอาจจะใครดวงดีแบบวันที่เปิดรีธรรมดาอาจจะได้กล่องธรรมดากล่องเล็กๆที่แบบก่อนถึงตัวนั่นแหละที่เปิดแล้วอาจมีโอกาสได้เศษไอเซนนะส่วนใหญ่ผมก็เปิดได้วันละกล่องนะเมื่อก่อนนะไม่ใช่วันละกล่องดิกล่องถ้ามีกล่องนึงอย่างน้อยก็เปิดได้ไอเซนแน่ๆแหละ ถ้าเป็น2กล่องมันจะได้ไอเซนตัวนึงอีกอันนึงมันจะไม่ค่อยได้ไอเซนเพราะมันไม่รู้เป็นอะไรเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละครับก็วิธีหาไอเซนแบบถูกๆไม่ใช่ถูกๆมันแพงอยู่แหละแต่มันถูกลงมาหน่อยแต่4ดาวราคา 33,000 ก็ปกติครับปกติเหมือนกับสุ่มตู้แหละครับสู้ตัวตู้ตัวแหละใช้เวลานานหน่อย ก็สำหรับคนที่ไม่มีงบอะไรอย่างเงี้ยงบน้อยไม่ได้เติม VIP 12ครับเล่นเรื่อยๆชิวๆสายฟรีบ้างเติมนิดๆหน่อยๆบ้างบัตรเดือนอะไรอย่างเงี้ย ไปก็เติบโตเฉยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ไอเซนโดยไม่อยากเติมเป็นหมื่นอะไรเงี้ยวิธีนี้ก็ใช้ได้ผลนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ